พักเรื่องนี้ไว้ก่อนมาเรื่องดีๆไหมแม่
โอ้ย ได้ค่ะ
เพราะว่าละใครเนี่ยก็มีสื่อในมือได้เนี่ยถอดบทเรียนที่แม่พูดเลยถูกเลยนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องดีๆ
ใช่ ใช่ อืม
happy หน่อย
อะไรล่ะคะ
แผนขอแต่งงานใช่ไหมคะ เพราะว่าเห็นบอกว่าพี่ซีกับเอมมี่เนี่ยนะคะ คือเป็นแบบว่าเอ่อหัวหอกเลยนะ
ผู้อยู่เบื้องหลังเหรอผู้วางแผนเหรอ
ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้วางแผนเหรอเออในการที่แบบว่าขอให้ส่วนของน้องชายน้องพี่เอมมี่อะนะคะ
เออ เออ
ขอนี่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 แฟนแต่งงานได้แล้วจ้า
จะบอกว่างานนี้นะคะ พี่เขาเรียกว่าพี่เขย ไม่ใช่สิ เรียกว่าพี่เขยปะพี่เขย
พี่เขยพี่เขย
เพราะว่าน้องชายของเอมมี่นี่แหละค่ะ งานนี้นะคะเล่าด้วยคลิปเล่าด้วยภาพก่อนหน้านี้ผ่านโซเชียลของซีแล้วก็เอมมี่เองในการจัดฉากวางแผนขอสาวแต่งงานให้น้องชาย และสำคัญคือการกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆ เพราะว่าสุดแสนประทับใจรวมถึงวางแผนได้สำเร็จด้วย เราไปเจอซีศิวัฒน์ให้เขาเล่าเรื่องนี้ดีกว่าว่า
เย่
เอ๊ะการขอแต่งงานน้องแพรให้เจเจเนี่ยเป็นอย่างไร เชิญค่ะ
ค่ะ
เราคือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดของแผนนี้
เมียพี่มากกว่า
อ๋อเหรอ
เมียพี่เป็นคนจัดแจงเป็นคนดีลโรงแรมเป็นคนทำอะไร
อืม
ไอเนี้ยเป็นตัวเสริมมากกว่า
อ่าอ่าอ่า
แปลว่าทำตามคำสั่งอยู่ในบริษัทเมียจะอยู่อันดับสูงสุด แล้วพี่ก็จะลองลงมาทำตาม
ทุกอย่างแผนสำเร็จ
ไม่โปไม่โปแพ้นี่ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
งั้นมันเป็น moment ที่มันคือเรื่องราวดีๆอ่ะนึกออกว่าสองคนนี้เขารักกันมาเก้าปีอ่ะมันถึงเวลาที่เขารู้สึกว่าเจเจก็คงรู้สึกว่ามันพร้อมแล้วจริงๆที่ ผู้ชายเวลามันพร้อมจริงๆอ่ะมันเท่นะเว้ยมันที่มันไม่ได้ถูกบังคับ ไม่ใช่ผู้หญิงบังคับนี่เธอเมื่อไหร่จะแต่งกับฉันพ่อแม่เมื่อเมื่อไหร่จะแต่งกับเขามันไม่ใช่นะ
มันไม่เหมือนสถานการณ์ที่มันกดดันใช่ไหม
ผู้ชายพร้อมแล้วจริงๆ ไปดูแหวนเองไปอะไรพี่พี่ว่ามันมันสมบูรณ์แล้ว
เออ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันก็เป็นอะไรที่มันสุขใจอ่ะเพราะมันเพื่อนที่รักเขาพี่ที่รักเขาพี่สาวที่รักเขามากที่สุดก็ไปอยู่ใน moment นั้นด้วย ไม่รู้ต้องถาม wedding planner ก็คือเมียพี่เองนี่แหละว่าเขาจะยังไง
โอ้โห เป็นแม่งานนะ
ใช่ก็เขาชอบอ่ะใช่ก็ให้เดี๋ยวเจเจแพ้คงจะไปคุยกับ
เออ
wedding planner คนนี้
เออ เป็นไงล่ะแม่
<laughs> พี่ชอบมาก wedding planner ก็คือน้องเอมี่ก็คือพี่สาวเขานั่นแหละ
<laughs>
เจเจต้องเชื่อพี่เอมี่สิเขาผ่านอะไรมาเขารู้งานแต่งงานเขานะเขาก็ทำทุกอย่างเองด้วยตัวเขานะเอมี่น่ะ
อืม
ดีเขาไม่ทำขนมกินเอง
เออ
<laughs> เก่งจริงๆคนนี้นะ
อีกนิดนี่เข้าหอให้แล้วนะ
เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็ติดตามเรื่องราวนี้นะสนุกสนานแน่นอน
โอ้ ใช่ค่ะ
อืม